ดาวอังคารโคจรย้ายในช่วงท้ายๆเดือนนะคะสำหรับชาวธนูดาวอังคารจะเป็นเรื่องราวใดนะและเมื่อย้ายแล้วส่งผลสี่เรื่องอย่างไรกับชาวธนูไปอัปเดตกันได้หากสนใจเรื่องเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์มาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ สำหรับดาวอังคารของชาวธนูนะคะจะโคจรมีมาตรฐานเสถียรมั่นคงนะโดยดาวอังคารเนี่ยจะเป็นความหมายเรื่องบุตรหลานบริวารนะคะเป็นทั้งเรื่องการแข่งขันเป็นเรื่องโชคดีได้นะในขณะเดียวกันก็เป็นเจ้าเรือนวินาศซึ่งเป็นความหมายกึ่งดีกึ่งเสียด้วยนะคะในรอบนี้จะโคจรย้ายแล้วก็ไปเล็งกับดาวพระเกตและดาวมฤตยูในภพอริดังนั้นในข้อที่หนึ่งนะคะเป็นช่วงปลดล็อกจากเรื่องราวบุตรหลานบริวารได้นะเช่นช่วงนี้นะคะมีภารกิจนะมักเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารอยู่บ่อยๆนะคะเรียกว่าเป็นประจำก็ได้บางท่านเนี่ยจะมีภารกิจผลักดันบุตรหลานนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลให้ประสบความสำเร็จนะหรือเป็นตัวช่วยเชิงการเรียนการสอนการสอบนะที่มีเหตุให้เราต้องมีภารกิจเรื่องนี้นะคะเป็นช่วงที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จบุตรหลานก็ได้นะบางท่านเป็นเรื่องการงานช่วยเหลือเลี้ยงดูบุตรหลานอีกทีนึงนะหรือแม้แต่เรื่องราวของการมีภารกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบริวารมากหน่อยนะคะ อย่างไรก็ตามเป็นความหมายเรื่องราวความเสถียรมั่นคงของดาวอังคารนะชาวธนูช่วงนี้ลูกหลานอาจจะมีเหตุเดินทางไปทำงานมีภารกิจนะคะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันก็ได้แต่ก็มาพร้อมกับความมั่นคงเสถียรในเชิงความสำเร็จของบุตรหลานที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะนอกจากนี้บางท่านที่บุตรหลานยังไม่โตเท่าไหร่นักนะมีแนวโน้มว่าจะคลุกคลีกันมากขึ้นมีภารกิจดูแลส่งเสียที่ชาวธนูรับผิดชอบอยู่ ชาวธนูอยู่ในบทบาทผู้สนับสนุนนะคะเช่นสนับสนุนให้คนในปกครองกล้าทำในสิ่งที่แตกต่างความสำเร็จของบุตรหลานบริวารก็รอคอยอยู่นะเนื่องจากดาวอังคารมีความเข้มแข็งนะคะนอกจากนี้ยังหมายถึงเรื่องการแข่งขันการประมูลแย่งชิงช่วงนี้จึงถือว่าชีวิตจะเข้าสู่เรื่องราวความแอคทีฟมากขึ้นนะไปเกี่ยวข้องกับการสอบการแข่งขันนะคะการให้คะแนนนะหรือแม้แต่เรื่องการประเมินต่างๆที่มีบ่อยในช่วงนี้ได้นอกจากนี้นะคะอาจเป็นช่วงเวลาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคู่แข่งศัตรูอุปสรรคที่มาเกี่ยวข้องนะจะหยิบจับทำอะไรมักจะต้องแอคทีฟตัวตนขึ้นนะคะเข้าสู่สถานการณ์แดงเดือดหรือมีความแข่งขันในแวดวงสูงอย่างไรก็ตามก็เป็นช่วงที่เรื่องราวโชคดีโชคเฮงก็มีมานะเรียกว่ายิ่งกดดันยิ่งมีคู่แข่งก็ทำให้ชาวธนูสามารถพัฒนาตัวตนแบบก้าวกระโดดในเรื่องความสามารถอย่างไรก็ตามนะคะเป็นช่วงที่เรื่องราวความสำเร็จในการประมูลแย่งชิงแข่งขันก็มาจากความเหน็ดเหนื่อยนะก็คือทุ่มเทในเชิงงานเบื้องหลังการวางแผนที่ล้ำลึกนะคะหรือเรามีลักษณะงานที่ทำลับๆซุ่มทำอยู่นะแล้วก็ไปเปิดตัวในอนาคตอันใกล้นะเรียกว่าช่วงนี้เป็นได้ที่จะใช้พลังงานพลังกายนะคะโฟกัสกับภารกิจบางอย่างอยู่เป็นจังหวะที่เรื่องราวนะคะโรคภัยไข้เจ็บก็อาจจะดีขึ้นได้เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นเรี่ยวแรงกำลังความขยันขันแข็งจึงมีเหตุที่ มีการฟื้นตัวจากโรคภัยไข้เจ็บได้นะแต่ก็ต้องแลกมาพร้อมกับความเปลี่ยนวิถีชีวิตครั้งใหญ่นะบางทีเป็นเรื่องการปรับตัวในชีวิตประจำวันนะคะเข้าสู่สภาวะการดูแลตนเองมากขึ้นนะบางท่านต้องลดละเลิกอาหารที่ชอบเพื่อสุขภาพนะคะ บางท่านก่อเกิดงานอดิเรกรูปแบบใหม่นะก็คือสิ่งที่สนใจสิ่งที่ชอบแล้วก็พัฒนาเป็นจังหวะการหาเงินหาทองจากสิ่งที่เพิ่งหัดเรียนรู้นะคะนอกจากนี้หากมีความมุ่งมั่นเรื่องใดมักมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปนะไม่ว่าจะเชิงสุขภาพความสำเร็จครอบครัวบุตรหลานบริวารนะคะเนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวตัวตนไปอยู่ในภพเรือนมรณะนั่นเองนะคะในข้อที่สองนะคะเป็นการปลดล็อกเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่าดาวประจำตัวนะคะไปอยู่ในภพเรือนมรณะมันก็คือเรื่องราวของความเปลี่ยนแปลงการจบลงนะหรือแม้แต่เรื่องทางไกลชาวธนูนะคะมีแนวโน้มเกิดความเปลี่ยนแปลงที่มากกว่าปกติได้นะบางท่านเนี่ยเป็นเรื่องโชคลาภแต่มาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัย เปลี่ยนบทบาทเรียกว่าเป็นช่วงที่มีแนวโน้มนะคะหรือโครงสร้างชีวิตใหม่นะบางท่านเนี่ยเปลี่ยนแปลงสายงานเลยนะคะเปลี่ยนวิธีการทำธุรกิจหรือสิ่งที่ทำอยู่ดั้งเดิมมันไปต่อไม่ได้ก็มีอันจะต้อง ตัดสินใจจบลงของอะไรบางอย่างหรือว่าเป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านไปสู่บางสิ่งอย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะชาวธนูนะคะมีแนวโน้มเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองโดยเฉพาะความหมายเชิงมรณะได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องจากคู่ครองนะคะมรดกไปเกี่ยวข้องกับการจัดการสินทรัพย์นะคะในครัวเรือนก็ได้นอกจากนี้ได้รับประโยชน์จากประกันกองทุนนะคะหรือมรดกที่ไม่คาดฝันได้ดาวพฤหัสคือดาวประจำตัวของชาวธนูนะคะในภพเรือนมรณะก็ถือว่าส่วนหนึ่งเป็นพินทุบาทนะถือว่าเป็นดาบสองคมของดาวพฤหัสนะคะช่วงนี้จึงถือว่าบางครั้งชาวธนูจะมีภารกิจเชิงค่าเล่าเรียนที่เยอะก็ได้นะเรียกว่ามีภารกิจจากดาวพฤหัสนะนอกจากนี้เรื่องราวของบ้านช่องบ้านเรือนนะคะเกี่ยวข้องกับกฎเกณฑ์กฎระเบียบนะหรืออะไรที่เป็นเชิงภาระแบกรับในครัวเรือนก็มากด้วยนะเนื่องจากเขาก็มีมาตรฐานเป็นถึงมหาอุดนะคะสำหรับในระยะนี้นะคะถือว่าชาวธนูต้องใช้หลักการในเชิงการยอมรับความจริงนะเมื่อเกิดปัญหาการเปลี่ยนแปลงต่างๆต้องปรับตัวให้ไวนะคะอย่าเสียดายเสียเวลากับเรื่องอะไรเก่าๆที่มันย้อนกลับมาไม่ได้แล้วนะเพราะว่าโชคลาภที่ใหญ่กว่ากำลังรอคอยอยู่หลังจากการเปลี่ยนแปลงนะคะนอกจากนี้ความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเนี่ยนำพาไปสู่ความมั่นคงกว่าเดิมนะซึ่งเป็นเรื่องระยะยาวได้สำหรับในจุดที่สามนะคะเป็นเรื่องราวของจุดอ่อนที่ต้องยอมรับนะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ความปลดล็อกนะคะเกิดขึ้นจากจิตใจของเราเองนะเพราะว่าดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะนะคะแล้วก็เรื่องดาวศุกร์นะที่เป็นเจ้าเรือนโชคลาภและปัญหาโคจรมีกำลังไม่ค่อยดีทางดวงดาวพร้อมกันถึงสองดวงนะทำให้ช่วงนี้นะคะความเป็นสุภะก็คือชื่อเสียงความเจริญก้าวหน้า เป็นจังหวะที่อาจจะต้องทุ่มเทนะยังไม่ได้มาโดยง่ายนะเนื่องจากดาวอาทิตย์เป็นนิจอยู่นะคะความสำเร็จช่วงนี้เป็นไปอย่างช้าๆนะหรือว่าให้ไปใส่ใจกับเรื่องของผลงานที่ออกมานะอย่าเพิ่งหวังปลายทางความสำเร็จชื่อเสียงนอกจากนี้นะคะเรื่องของยศศักดิ์ตำแหน่งสิ่งที่ต้องการในเชิงความก้าวหน้าช่วงนี้อาจจะมาช้าหน่อยเนื่องจากดาวอาทิตย์นะคะเป็นนิจไปหนึ่งเดือนนะเรียกว่ามีอะไรให้หยิบจับทำอยู่แต่เรื่องของผลลัพธ์ผลงานความโดดเด่นนะคะต้องรอคอยนิดนึงนะคะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์ดาวรับผลและดาวเจ้าเรือนอรินะคะก็เป็นนิจด้วยนะเรียกว่าโชคลาภในช่วงนี้โดยเฉพาะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมักจะไม่ค่อยคุ้มค่านะเรียกว่าได้ไม่คุ้มเสียผู้หลักผู้ใหญ่นะคะไม่ค่อยให้ความเกื้อหนุนในช่วงนี้นะเช่นหวังจะได้เป็นที่พึ่งพาอาศัยนะคะก็คนอยู่ใกล้ไม่ได้พึ่งนะคนที่พึ่งได้ไปอยู่ไกลนะเรียกว่าเป็นช่วงที่เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่มีความเป็นนิจด้วยนะคะสำหรับชาวธนูนะคะช่วงนี้ปรับจิตปรับใจนะให้เข้มแข็งเพราะว่าอาจเป็นช่วงที่เราต้องมั่นใจหนักแน่นกับความสามารถความงามความดีของเรานะคะเพราะว่าคนรอบตัวช่วงนี้ถือว่ากำลังไม่ค่อยดีนะบางทีก็หมายถึงพึ่งพาอาศัยไม่ค่อยได้นะคะดังนั้นเราก็ต้องมีความสุขจากภายในด้วยตัวเองนะอะไรที่ทำแล้วมีความสุขมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะเงินทองที่หามาได้ด้วยความเหน็ดเหนื่อยให้คนอื่นเขามาเยอะช่วงนี้ให้อะไรดีๆย้อนกลับมาสู่ตัวตนบ้างนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะดาวพุธโคจรวิปริตผิดเพี้ยนนะคะโดยดาวพุธของชาวธนูเป็นเจ้าเรือนปัตตนิและกัมมะนะคะส่งผลกับเรื่องงานการต่างๆนะมีลักษณะเป็นเชิงทำไม่ค่อยเสร็จในครั้งแรกนะเนื่องจากบางทีก็แก้ไปแก้มานะคะความยุ่งเหยิงเชิงการงานเกิดขึ้นนะเพราะว่าดาวการงานเนี่ยไปโคจรผิดปกติช่วงท้ายๆเดือนนะยึกยักระหว่างภพเรือนวินาศและภพเรือนลาภะนะคะเช่นมีปัญหาเอกสารนะคะบางทีเป็นเรื่องทางระบบนะอยู่ๆสิ่งที่ดูเหมือนจะดีก็เกิดความไม่แน่นอนขึ้นนอกจากนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแผนงานบ่อยครั้งความยุ่งเหยิงอันนี้เกิดขึ้นจากระบบที่เราควบคุมไม่ได้หรือบางทีเป็นการตัดสินใจที่ลังเลของเราก็ได้นะคะนอกจากนี้เป็นดาวเจ้าเรือนการคบหาก็คือเกี่ยวข้องกับคู่ครองหุ้นส่วน คู่สัญญานะเกิดความผันผวนขึ้นนะทำให้เรื่องการสื่อสารก็เคลื่อนเลื่อนได้นะเป็นลักษณะตกลงอะไรกันช่วงท้ายๆเดือนระวังมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจแก้ไขกระทันหันนะคะนอกจากนี้คู่ครองพูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะบางทีสื่อสารกันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะดังนั้นช่วงนี้การพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคนรอบตัวก็ถือว่าระมัดระวังนะพูดอะไรก็ให้บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นเป็นจังหวะที่เรื่องราวอุปกรณ์การสื่อสารก็อาจจะมีปัญหาได้ทำให้ได้ของใหม่นะเรียกว่าเป็นช่วงเปลี่ยนเข้าของอัปเกรดขึ้นนอกจากนี้นะคะเรื่องเชิงเอกสารก็ต้องพยายามมากขึ้นบางท่านกำลังจะได้สินทรัพย์กำลังจะจบเรื่องราวต่างๆหรือตกลงคู่กรณีก็เป็นเชิงยืดเยื้อพูดคุยไปมาแล้วก็สำเร็จในตอนท้ายได้นะคะชาวธนูช่วงนี้นะคะถือว่ากิจกรรมนะประเภทงานอดิเรกนะคะสิ่งที่สนใจหรือไปฝึกหัดเรียนรู้สิ่งใหม่ที่มันต้องใช้สมาธิทุ่มเทถือว่าจะเป็นตัวช่วยนะเรียกว่าผ่อนคลายแบ่งเบา ความตึงเครียดต่างๆในชีวิตไปได้นะดังนั้นหาเวลาปลีกตัวปลีกวิเวกนะคะออกจากเรื่องราวความปวดหัวเบื่อหน่ายนะไปสู่เรื่องราวที่เราชอบที่เราสนใจก็ถือเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งนะคะตอนนี้ในส่วนของสมาชิกช่องนะคะก็มีคลิปไปถึง อี พี ที่สี่แล้วนะคะใครที่สนใจเรื่องราวทางโหราศาสตร์เรื่องดวงดาวที่ละเอียดลึกซึ้งเพิ่มขึ้นนะคะก็สามารถกดดูที่ปุ่มสมัครใต้คลิปนี้ได้ด้วยราคาแค่ห้าสิบบาทนะเป็นระบบของ YouTube ก็สามารถชำระด้วยระบบที่ปลอดภัยนะคะและได้ความรู้เพิ่มเติมไปในตัวขอให้ชาวธนูพบแต่ความเปลี่ยนแปลงนะคะที่เป็นไปในเชิงบวกนะคะอะไรไม่ดีก็ขอให้มันจบสิ้นไปนะได้พบสิ่งใหม่ๆจุดเริ่มต้นในความมั่นคงแบบยั่งยืนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
คน